รักษาพรหมจรรย์ไว้ด้วยน้ำตา ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตรูปใดจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม แม้จะทุกข์กายทุกข์ใจถึงน้ำตานองหน้า ร้องไห้อยู่ ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ก็มี ข้อที่น่าสรรเสริญเธอให้เหมาะสมแก่ธรรมที่เธอมีในบัดนี้ มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ 1. ธรรมที่ชื่อว่าศรัทธา ในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ 2. ธรรมที่ชื่อว่าหิริ ในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ 3. ธรรมที่ชื่อว่าโอตตัปปะ ในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ 4. ธรรมที่ชื่อว่าวิริยะในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ 5. ธรรมที่ชื่อว่าปัญญาในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตรูปใดจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม แม้จะทุกข์กายทุกข์ใจถึงน้ำตานองหน้าร้องไห้อยู่ ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ก็มี ข้อที่น่าสรรเสริญเธอให้เหมาะสมแก่ธรรมที่เธอมีในบัดนี้ มีห้าอย่างเหล่านี้แล